สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม Deltarket ผมก็วันนี้เรามาอยู่กันใน map เอ่อ One block นะครับแล้ววันนี้เรามาเล่นกับเพื่อนด้วยนะครับนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับผม
let's go ซึ่งตอนนี้เมื่อกี้แอบขุดบล็อกมาแล้วมีดินในตัวสองบล็อกนี่เราก็ยืนได้แล้วแค่นั้นแหละอันนี้อะไร is spawn more อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออก
อะไรอะอีกกล้อง
เฮ้ยเฮ้ยกอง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 แอปเปิลกับ seed
ต้องขุดกล่อง
ขุดกล่องด้วยขุดกล่องได้กล่องปะอ่าได้
อา ได้ ๆ ๆ
ไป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 เอ่อตอนนี้เราควรทำอะไรก่อนนะ
ควรที่จะสร้างพื้นที่ให้มันใหญ่ขึ้น
หุยหุยหุย ได้ดินมาอีกสองทำอะไรดีอ่ะ
ใช่ ขยายเลย ขยาย
ขยายขยายนี่แต่ว่าดีนะบล็อกมันไม่หล่นไปข้างล่างอ่ะเฮ้ยเอาเอาทำไมตัวกระตุกมาเมื่อกี้โอ้ยได้ดินได้ดินเพียบดินเยอะเลย
เมื่อกี้ได้ ได้ ได้นั้นไหม ได้เม เมล็ดข้าวไหม อุ๊ย
อุ้ยเมื่อกี้ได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 ้
ตกใจ หมดเลย
<laughs> หมู
อยู่ ๆ ลอยมา
<laughs> หมูได้ได้ได้ซีดมาเมื่อกี้ฆ่าไงดีอ่ะทำเดี๋ยวทำโต๊ะคราฟให้มันนึงนี่แล้วก็เดี๋ยวทำดาบก่อนป๊าบ
อีกการ อุ๊ยต้นไม้
ป๊าบ
ต้นไม้ ต้นไม้
เออเออดีดีดีอืมเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยอย่านะเว้ยอืม
เฮ้ย อา
เดี๋ยวไปแบ่งกันกินแต่เราไม่มีหินนะดิแต่ไม่เป็นไรเราเราไม่หิวง่ายขนาดนั้นหรอกมั้ง
รอ รอรอรอ
บล็อกที่เราต้องขุดคือตรงนี้เว้ยมีไม้ปะล่ะ
เอ๊ะ มี ไม่มีไม้เหรอ?
มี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 โอ้มีเยอะเลย
นี่เตรียมของก่อน
นี่
ทำ
เตรียมของครับทุกคนได้ดินมาแล้วเดี๋ยวเอาไปขยายให้ขยายทางนี้หน่อยเฮ้ย
เฮ้ย กล่อง อุ๊ยน้ำ
น้ำ น้ำอ่าใส่น้ำทำอะไรได้อะเอาอ๋อทำฟาร์มไง
น้ำก็ ทำฟาร์ม
ทำไม gravel มันตกลงไปวะ
ได้รัว ๆ เลย
เยี่ยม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 ไม้
อุ๊ย ไม้เต็มเลย
โอเคจุดประสงค์ในคลิปนี้ของเราก็คือการสร้างบ้านนั่นเองนะครับทุกคนคือฮะ
ฮะ
อ๋อ อัปเกรด
โอ้โอ้
อัปเกรดอินอ๋ออ๋อแล้วไปกูตกใจนึกว่ากูขุด bedrock
ใช้ ใช้ไม้ก็ได้นะ ทำใช้ไม้
เดี๋ยวใช้ดินก่อนก็ได้
ต้นไม้ อุ๊ย แตงโม
โอ้ยจะมืดแล้วอ่ะตียังไงไม่ให้มันหล่นวะเฮ้ย
อ้าว ทีเดียวเลยเหรอ?
เฮ้ย one shot
<chuckles> ทีเดียวเลย
one kill ไม่แน่ใจว่าแต่ตอนกลางคืนมันมี monster เกิดไหมวะ
น่าจะมีนะ ถ้าเราทำขยายไปเรื่อย ๆ อะ น่าจะมีอยู่
เฮ้ย
วัว
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ยเขาให้หมูมา เขาให้เราผสมพันธุ์หรือเปล่า?
เออว่ะ <laughs> แย่แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไอ้นี้ก่อนขุดขุดไปเถอะวัววัวเก็บไว้ก็ได้เราต้องขยายมากพอสมควรเลยฝากฝากขยายหน่อยดินี่ดิน
<chuckles> เก็บ ใช่
sweet berry sweet berry กับอะไร
โอ๊ย
pumpkin seed ก็ก็โอเคไปไปเก็บก่อนขุดดินเฮ้ยวัวจ้องหน้าทำไมเดี๋ยวก็ตีตายหรอก
นี่ขุด อุ๊ย แกะ
โอ้ยแกะแกะเก็บเก็บเก็บเลยเก็บเลยไม่ใช่มันเดินโง่ตกเองนะนี่
เก็บเก็บ
<laughs> ไม่เอานะ
ตก เดินตกเองเราไม่รับผิดชอบนะ บอกให้
วัววัววัวโอ้มันไม่เดินตกหรอก เอ ไอ Minecraft น่าจะฉลาดอยู่ขอดินหน่อยดิ
อุ๊ย ต้องการน้ำอ่ะ มีแค่ดินแค่สามอันเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ไงเอามาขยายให้มันเต็มเต็มช่องเลยใช่ pumpkin ขอมันไม่มีหินหรอ หรือว่ารออัปเกรดก่อน แต่ว่ามันจะให้เราอัปเกรดไปเรื่อยๆเว้ย อันนี้มันน่าจะให้เราขยายฐานแบบโคตรใหญ่ หมู โอเค อันนี้ได้ melon seed กับ birch birch sapling ไปไปเข้าไปหมูนี่
เราควรขยายแล้วแหละเราควรขยายแล้ว มันไม่น่า
เฮ้ย มันอยู่รวมกันแบบไม่เดินออก เอาเพิ่งพูดอยู่เลยว่าไม่เดินออกมา แกะเข้าไป แกะเข้าไป แกะ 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 แกะไก่ อืม ช่างมาเถอะ ตอนนี้คือเราได้แตงโมมาเยอะมากเลยอะ
ใช่เหรอ เนี่ยเดี๋ยวก็ทำฟาร์มแบบทำฟาร์มแตงโมอะไรอย่างงี้
ใช่ นี่เราทำฟาร์มสัตว์แล้วก็เดี๋ยวไปทำฟาร์มแตงโม ไก่อีกสอง
มี seed ไหม เอา seed มาล่อมัน
เดี๋ยวล่อเดี๋ยวล่อ เดี๋ยวล่อไก่เข้าไป ไก่เข้ามาเร็ว ดันไก่เข้ามาหน่อยดิ มามามา
อันนี้ก็
let's go อ้าวทำไมมันมองมึงอะเอามึงไม่ได้ถือ seed เบอร์
ไม่ได้ถือด้วยมันมองทำไมอ่ะ
นี่ถืออยู่นี่ ฮัลโหล เห็นไหม ถืออยู่เฮ้ย ไม่เห็นจริงดิ ถืออยู่นี่ ถืออยู่นี่ เห็นไหมนี่ จะตำตาแตกแล้วนี่ ตามข้ามาสหาย เพราะข้า อืม โอเค ช่างมันเถอะ ปล่อยไอ้สองตัวนี้ไปก่อน มันโง่มากเลยและแก่นั่นน่ะ
มีอะไรทำมีอะไร
เอาไง
แกะเนี่ย
โอ้ยวัวอีกแล้ว
แกะกินอะไรอ่ะ แกะมันกินอะไรอ่ะ
แกะกินข้าว รวงข้าวอะได้เลยลูกพี่
แกะ
เดี๋ยวผมจะทำการขยายฟาร์ม ถ้าพวกแกไม่อยากเป็นเนื้อแล้วก็อยู่นิ่งๆซะ แล้วเมื่อไหร่มันจะไอ้นี้ให้เรานี่ เราต้องขุดอีกกี่บล็อกเนี่ย
เออ ใช่ไหม
ไม่เห็นอัปเกรดให้เลยอะ
อะไรวะ
potato ได้ potato ได้ potato
โปเตโต เราต้องเริ่มทำฟาร์มเนี่ยเลย
เออ ลองลองทำฟาร์มก่อนไป เดี๋ยวขุดให้ เดี๋ยวจะขุดให้เรื่อยๆเลย ไก่ออกไป
ขวางโลกมาก
ไก่อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ โอเค มามามาตามข้ามาข้าคือผู้ถือ seed เฮ้ย หมูออกไป หมูออกไป หมูหลุด หมูหลุด
มีกี่อันอะมาได้อะ
ชิบหายแล้ว
ฮะ
เผลอให้เมล็ดไก่ไปเมื่อกี้
เดว
แต่ว่าไก่เรามีลูกแล้วนะเว้ย
เราแล้วแล้วแล้วมันกินอะไรต่อมันมันก็ไม่มีอะไรกินเลย
โอ้แอปเปิลโอเคแอปเปิลไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่ คือตอนนี้อยากได้ seed ไง แล้วหินอยู่ไหน เราต้องขุดไปเท่าไหร่นี่มันถึงจะอัปเกรดให้เราดิ เฮ้ยเอ้ยวัววัวมึงอย่าเดินมากดิ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราทำการขุดไม้ขุด clay สลับกันไปเรื่อยๆ อุ้ยอัปเกรดแล้ว อัปเกรดแล้วทุกคน อัปเกรดแล้ว อัปเกรดแล้ว เยี่ยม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  ก็ตอนนี้เราน่าจะกำลังทำฟาร์มนะครับทำฟาร์มนู่นทำฟาร์มนี่นะ เออ แต่ว่าเมล็ด seed หายอะเมล็ด seed ไม่มีแล้ว หินไหม เออ หินมาแล้ว หินมาสักที กว่าหินจะมา โอเค จัดว่าดี ว่าแต่ต้นไม้เราไม่ได้ปลูกเลย เฮ้ย นี่มันเหล็กนี่หว่า เออเอองั้น เพิ่งทำ pickaxe ไม้ไปเมื่อกี้ทำ pickaxe เหล็กอีกแล้วเออ เอ้ยให้ทำ pickaxe หินแล้วเออ โอ้โห เปลืองทรัพยากรเวอร์ แล้วก็ pickaxe หินจัดไป ตอนนี้เราจะหา seed ได้ยังไงวะเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะใครใครเอาไปให้ให้ให้ไก่อ่ะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ใครให้เอ่ยใครให้เอ่ย
เฮ้ยวัวเห็ด กูจะเอาวัวเห็ดมาทำอะไรดีนี่
ทำซุปทำซุปได้
เดี๋ยวขอทำภารกิจเสี่ยงตายไปนึงนะ เอ่อ คือ gravel มันจะหล่นลงไปข้างล่างใช่ไหมล่ะ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวกูไปอุดรูให้ ไม่ให้มันหล่น
ใช้น้ำอุดรูเลย
อะไรนะ
ใช้น้ำใช้น้ำไงใช้น้ำช่วย
นั่นแหละ เดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวจะว่ายน้ำไป เมื่อกี้ได้ glass มา glass block อะ glass glass อะไรสักอย่าง glass block บล็อกหญ้า
กราสบอกสว่างสว่าง
โอเค นี่ ในขุดบล็อกหน่อยดิ มันบล็อกมันอยู่ไหนวะ อยู่นี่แน่เลย โอเค โอเค อุดแล้ว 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 อันนี้อะไรอ่ะ <coughs> มันคือหินอะไรวะลืม มันเรียกว่าหิน andesite อ่า หิน andesite
ไก่กินเมล็ดทุกประเภทเลยเหรอ
ใช่เหรอ
เออเฮ้ยจริงจัง
จริงเหรอ ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยว
เอ้ย
เฮ้ย
เหลือเชื่อ หรือว่ามันเป็นแค่แบบนี้อ่ะ
เออเพิ่งรู้เหมือนกัน
โอ้ยโอ้ยเกือบตกไอ้วัวเหี้ย
<laughs>
<laughs> มึงลงมาเลยนะ มึงดื้อจังวะ ฮะ
แล้ววัวเห็ดที่มันกินอะไรวะ
วัวเห็ดก็กินเหมือน ไอ้พวกนั้นไหมอ่ะ หรือวัวเห็ดมันกินเห็ดวะ วัวเห็ดมันคงไม่กินเห็ดหรอกไหมอ่ะ
แต่มันชื่อวัวเห็ดนะ
<laughs> ก็ลองเอาเห็ดไปล่อมันดูดิ
มันชื่อวัวเห็ดมันก็น่าจะกินเห็ดสิ
ไม่วัวเห็ดกินเห็ดไม่ได้เว้ย
เอ้ามันชื่อวัวเห็ดไอ้เห็ดมันจะชื่อวัวเห็ดทำเหี้ยอะไรวะ
ก็บนตัวมันมีเห็ดมันไม่ได้กินเห็ดเพราะมันชื่อวัวเห็ดไอ้เหี้ย
วัวเห็ดแต่กินอ่า
Creeper ขุดดิน ตอนนี้ดินมีเยอะอยู่นะเนี่ย
มีเท่าไหร่อะเอามาหน่อยจะขยายต่อ
ยี่สิบสี่
<laughs>
<laughs> ลูกกระโปงไอ้เหี้ย
ก็ไม่ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้นะเขา
<laughs> แบบเรากลายเป็น <laughs> กระโปงไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันอัปเกรดกูขุดไปกี่บล็อก กูขุดไปห้าร้อยสี่สิบสี่บล็อกแล้ว พี่สาว
ของกูกี่บล็อกเนี่ยไม่เห็นนะ
กดแท็บดู
หนึ่งร้อยสาม
เนี่ยทุกคนดูแบบ <laughs> แมปกลายเป็นแบบเนี้ย อยู่มันอะไรสักอย่างเลย
ขยายขยายขยายเราเราปล่อยอย่างนี้ไม่ได้
อันนี้มันมันจะอัปเกรดเป็นอะไรอ่ะ ฮะ
โค้ดเหรอ
ไม่หิมะ
เฮ้ย หิมะ
โกหิมะไปทำอะไรอ่ะ Snowman Snowman
มี ดิน
กูทำ snowman ชัวร์
เออมันให้ทำ snowman แน่
มีฟักทองไหม ทำ snowman ดีกว่า
เดี๋ยวนะ
แล้วเรามี seed ฟักทองไหม
มีดิ
มี มีใช่ไหม
ในกล่องอ่ะเราก็ปลูกอะ
อ๋อ โอเค นี่ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวทำอันนั้นก่อน เขาเรียกว่าอะไรวะ เออเตาเผา เตาเผาชื่ออะไรแล้ววะ
อื ม
Furnace เออ แล้วก็เอาเหล็กไปเผาเหล็กมีสิบหกจัดไป
นี่ไงมีอยู่เนี่ยฟักทอง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเพราะว่า
อ้าวมันไม่เกิดแบบเนี่ย
ยังกูยังไม่ได้ทำหน้ามันเลย
ทำหน้าเหรอ
ก็เราต้องทำหน้าให้มันก่อน หมายถึงว่าฟักทองมันยังไม่มีหน้าเลยอะมันจะเป็น
ต้องมีด้วยเหรอ
มีดิ นี่มึงไปอยู่โลกไหนวะเนี่ย ก็เหมือนทำ golem ไง golem ก็ต้องมีหน้าเว้ย
ก็ก็ฟักทองฟักทองปกติไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่มันต้องใช้ฟักทองมาที่มันมีหน้า
แล้วทำไงอะ
ก็ทำแบบนี้ไงน้อง เราก็ทำการ
ใส่เหล็กเหรอ
craft shears มา นี่ shears หุ้ย
ถ้ามันเดิน
ได้ seed มาสี่อัน ถ้ามันเดินมันก็จะ
ถ้ามันเดินมันก็
ฮะ
ฮะ
ทำไมไม่เหมือนที่กูคิด ช่างมันเถอะ
หรืออากาศร้อนวะไม่เกี่ยว
อากาศมันร้อนเด้ออากาศร้อนก็ตายนะดิตัวเนี้ย
อุ้ยเฮีย
โอ้ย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 ช่วย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
ตีตีตี ตีตีตี
snow golem snow golem ไม่ช่วยเฮียเลย
เออ
<laughs> Dark oak sapling เหรอ
อุ้ยปลูกเลยปลูกไข่ไก่เต็มเลย
ทำไมรู้สึกไข่ไก่มันดูว่าไม่ได้จะมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่วะ
อุ้ยเกิดเยอะมาก
เดี๋ยวนะ มึงเอาต้นไม้วางเรียงๆกันแบบนี้มันจะไปเกิดเหรอวะ ฮะ มึงแล้วมึงก็ถามในต้นไม้เมื่อไหร่จะเกิดเนี่ย
อ้าวมันไม่เกิดเหรอ
วางติดกันมันจะเกิดได้ไง มันต้องวางห่างๆกัน
ก็เห็นหนึ่งจุดแปดเก้าก็เกิดปกติ
<laughs> มึงไม่ต้องเอาหนึ่งจุดแปดจุดเก้าเลยนะไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
มึงกล้าพูดมันได้ไงวะหนึ่งจุดแปดจุดเก้ามันก็เกิดแล้ว
หนึ่งจุดแปดเก้า
snow golem นี่ โอ้โห เมื่อกี้ไม่ไม่ช่วยกันเลยอะ
จริงยืนมองถูกทำร้ายเอ้ยแอปเปิลนี่มันทำเป็น
สองตัวสองตัว
อะไรอ่ะ
เอ้ามันเดินหนีหมาว่ะ
มันกัดหมากัดหมากัดหมาทำงานหมาทำงานหมาทำงาน
อย่าให้มันตกนะเว้ย เออ ไม่
เอ้า
ไอ้เหี้ย จบแล้ว snow golem กู
ทำใหม่ได้ทำใหม่ได้
เปลืองมันเปลือง น้ำแข็งเอามาทำอะไรวะ
เอ๊ะทำที่ปั๊มก็ ทำทำทำที่ปั๊มไหมนั่นน่ะปั๊มที่ปั๊มสโนว์อะทำได้ปะวะ
ทำไม่ได้เลย snow golem มันไม่เดินเบอ
เออ
หมายถึงว่ามันเดินแล้วมันไม่มีหิมะ
ยืนรอไม้เกิดอืม
เฮ้ยเฮ้ยสุนัขจิ้งจอกมึงฆ่าไก่กู
เฮ้ยอะไรอะ
มึงฆ่าไก่กู
อะไรอะ จากยุคไม้เป็นยุค
เฮ้ยเดี๋ยวมันฆ่าไก่เดี๋ยวมันฆ่าไก่จัดการมันดิ มันฆ่าไก่มันฆ่าไก่มันฆ่าไก่
อะไรอ่ะ
ไอหมาจิ้งจอกมันชอบฆ่าไก่เว้ย มึงต้องเก็บไก่ไว้ดีๆเลยนะตัวนี้ เอาเอา
ถ้าลงแบบ
<laughs> กระโดดแบบดิ่งแบบคุณนึกว่าว่ายน้ำโอลิมปิก มึงเก็บไก่เข้ารั้วดีๆนะเว้ย
เออ
มันมันกินไก่นะเว้ยหมานี่
หมากินไก่กูเห็นแต่แมวกัดหมาเอ้ยหมากัดแมวแมวกัดหมาว่ะ
แมวกัดหมา <laughs> จากเหยื่อกลายเป็นผู้ล่าแล้วเออ
แต่แต่มา ต่อเติมอะไร
ไอ้รั้วนี่คืออะไร
รั้วไหนอันนี้คือจะตอนแรกจะใส่วัวจะใส่วัวเห็ดจะได้เก็บง่ายเก็บอาหารเก็บวัวเห็ดได้
ตอนนี้เราว่าพื้นที่บ้านเรานั้นทำเป็นหินก็ได้นะตัวกูเต็มแล้วของเต็มแล้วของเต็มแล้วเก็บไม่ได้ของเต็มของเต็ม
เอางานงาน
<laughs> ของเต็ม เฮีย
นี่แต่ดินทั้งนั้นเลยอ่ะอุ้ย เฮ้ย
อะไรหมี
หมี เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยตีเพื่อนกูเหรอได้ปลาเหรอปลาอะไรอะปลาแซลมอนแน่เลยขาหมีได้ปลามันหมายความว่าอะไรวะฮะ วิได้ bone meal มา
คืออะไรวะ
bone meal ไอที่มันเร่งโตอ่ะสารเร่งโตอ่ะ
มีมีมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วมีเยอะด้วย
เพิ่มเพิ่มขนาดอ่ะ
เผิมเผิมเผิมขนาดเผิมขนาด
<laughs> อย่าดิไอ้เหี้ย
ภาษาไทย เผิมขนาด
<laughs>
อ๋อเสนอคำว่าเผิม
โอเค ไม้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 นี่เกิดแล้ว ไม้โอ๊ก
มาแล้ว
ไม้โอ๊ก
ไปอก
ส่วนไม้ dark นั้นน่าจะต้องรอก่อนนะ
เลยนะ
โอเคไม้ปั๊บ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  แล้วก็วางบล็อกไปอย่างงี้อ่าแล้วปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ มึงข้ามข้ามไปข้ามทรายแดงไปเถอะมันไม่มีประโยชน์เลย
อุ้ย
เฮ้ย มีละ ทำไมมึงถึงใช้อันนั้นว่ามันใช้ที่ขุดเว้ย
อ๋อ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 
อ๋ออ๋อเราเรามาช่วยกันดีกว่ามึงขุดทรายกูขุดอย่างนั้นเอง
เออนี่อุ้ย
อ๋อ มึงเอามาทำไมนี่ เอามาทำไม ไม่ได้ต้องการเลยสักนิดเดียวไอ้น้อง อุ้ยแล้วแม่งตายยากเลยนะ
โอ้ถึงไปไปขุดต่อ
ว่าแต่เอเมอรัลมันทำอะไรอีกวะ
ต้องไปถึงนี้เธอไหม
ไม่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 ฟาร์มเพชรก่อนเหรอ
กูเดาว่า
เราว่าเราได้เพชรอีกเป็นล้านเลยนะเว้ยยังไง แต่ถ้าเราไม่มีเพชรนั้น netherite ก็เปล่าประโยชน์เว้ย อืมแล้วฟาร์มใหม่ <laughs> จะไปทำ bone meal เว้ยเอา bone meal ไปทำข้าวให้มันโตเร็วๆอ่านี่ไงทุกคน
โอ้ยมาอีกแล้ว
อ่าแล้วก็วางปั๊บปั๊บ
อุ้ย
บ้านเรานี่มันมีทุกทุกอย่างจริงๆว่ะสรรพทรงสรรพสัตว์เนี่ยไอ้เหี้ย
จริง เพชรมาแล้ว
ทำไมรู้สึกว่าเต่ามันไม่มีทำไมกูรู้สึกว่าเต่ามันไม่มีประโยชน์วะ
โอ้ย
<laughs> โอเคเหี้ยแค่กูพูดมันก็หายไปแล้ว ถึงมีตอนนี้มีสุนัขจิ้งจอกก็ไม่ต้องกลัวแล้วเว้ยเพราะไก่บ้านเรามันไม่มีแล้วเว้ย ถ้าเราตกของเราหายปะไม่หายใช่ไหม
หายสิ
อ้าวไม่ใช่ว่าเมื่อกี้มึงฟื้นขึ้นมาใหม่มันไม่หายไม่ใช่เหรอ
ไม่มัน ไม่หายนะเอ้ยมันหาย
สรุปยังไงสรุปยังไง <laughs> กูขอสักอย่างกูขอสักอย่าง
หายหายหาย โหเร็วมากเฮ้ยเหี้ย
ตัวเหี้ยแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ไม่นึกว่าไม่นึกว่าจะมี โอ้ย
มึงหิวตายแน่โอ้ยโอ้ยนี่กูเอง
คน กูเล่นนั่นแหละปาร์ตี้เกมของของ Hypixel อะไอเกมที่แบบ ต้องนั้นอะเปลี่ยนแบบ
ที่ที่ให้เปลี่ยนของใช่ไหมเฮ้ย
เอ้ย
ไอ้การไอ้การลบไอ้การลบ
ไอ้นี่มันตัวดีปะ
ตัวร้ายเหี้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยอะไรอุ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรเฮ้ยหมูหมูเฮ้ยเฮ้ยตีกูตีแรงด้วยตีแรงด้วยอย่า
อุ้ย โหย
อะไรอ่ะ ได้อะไร <laughs> กูก็นึกว่าได้อะไรไอ้เหี้ยวัวไม่
กูกำลังขุดอยู่
บ้านเราไม่มีวัวแล้ว
เอ้ากูกำลังขุดอยู่แล้วมันมาบังกูมันก็ต้องขุดใหม่ตั้งแต่แรกกูได้ข้าว
<laughs> บ้านเราไม่มีวัวแล้วเหลือแต่วัวเห็ดที่อยู่ยงคงกระพันเพราะมันไม่ไม่ค่อยจะกวนตีนสักเท่าไหร่
โอ้ย
มึงวางกล่องอะไรของมึงนี่
ไอ้เหี้ย้
<laughs> โอ ย กูจะบ้า
ก็เรียกว่ามันเหมือนหนึ่งจุดแปดเก้า
<laughs> ไอ้แก่เอ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยหนึ่งจุดแปดจุดเก้า อาร์คเรียวกูอาร์คเรียวกูถามจริง
ไอ้เหี้ย
จะมีให้มึงเหรอวะเฮ้ยก็มี Ancient ดี บี ให้แล้วเบอร์
คือ
ก็ Ancient ดี บี นี่ไงที่มันไว้ทำ Netherite อ่ะ นี่อันนี้อันนี้สี่อันเท่ากับ Netherite อันหนึ่ง
อ๋อ
แล้วแล้วในนรกนั้นมีทองปะแสดงว่า แสดงว่าเราต้องข้ามขั้นอะไรบ้างอ่ะมันถึงจะได้ทองอ่ะ หมายถึงว่าเราต้องย้อนขั้นมั้งมันถึงจะมีทองเพราะว่าเราต้องเอานี่ผสมกับทองเว้ยทองสี่ Ancient ดี บี สี่ มึงคิดว่าเราต้องการอะไรอ่ะมึงมาดูบ้านเราดิเหี้ย พื้นบ้านเรามัน วัสดุอุปกรณ์ไม่ไม่เหมือนกันสักจุดหนึ่ง
อืม ว่าอย่างนี้อ่ะบล็อกควอตเลยอ่ะมึงทำพื้นเป็นบล็อกควอตเลยไหม ที่สุดละ เพราะอันนี้เกิดบล็อกควอต
แล้วนี่มีแต่บล็อกคอร์สเลยเหรอตรงนี้นี่ก็ไม่เบอ
ค่อนข้างขยายไปเยอะ
<laughs>
<laughs> มาย้ำใหม่ซ้ำใหม่ซ้ำใหม่
ก็ทำไมกูรู้สึกว่ามันเราดูขยะไปเยอะแต่ทำไมมันพื้นที่มันมีก็โง่แค่นี้เองวะเย้ยแต่เราแบ่งโซนชัดเจนไว้ไม่เป็นไรนี่ เราชัดเจนไว้ว่าโซนไหนคือโซนไหน โอเคครับทุกคนก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ อี พี หนึ่งนี้ถึงจะไม่ค่อยมีอะไรก้าวหน้าเท่าไหร่แต่ว่า อี พี สองน่าจะมีอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้นะ โอเค
ใช่
ถ้างั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาเอาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย